แกงเห็ดของเรานะคะ เห็ดขมยังร้อนๆอยู่เลย อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มากินแกงเห็ดค่ะวันนี้ นี่แกงเห็ดโอ้ร้อนๆเลย แล้วก็มีห่อหมกนะคะ ไก่ปีกล้วยของเรานั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าน่ากินแค่ไหน อือหือ นี่ น่ากินมากๆเลยนะคะ มาเลยจ้ะทุกคนมากินด้วยกันแกงเห็ดร้อนๆเลย แกงเองแซ่บเองนะคะ ก็แซ่บจริงๆอะค่ะ ก็อร่อยจริงๆอะอืม เนาะ <laughs> อร่อยก็บอกว่าอร่อยนี่ แกงเห็ดของเรานะคะ เห็ดขมยังร้อนๆอยู่เลย อืม แกงหม้อใหญ่สองวันแล้วยังไม่หมด วันนี้ก็เลยมาทำคลิปกินนะคะ อืม ส่วนผักของเรานะคะเนี่ย มี ยอดมะระขมๆนะคะ กินกับ กินแหนมกับไอ ห่อหมกนะคะ กว่าจะนึกออกมาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน อืม ห่อหมกไก่เราใส่ปีกล้วยนะคะ อร่อยมาก อร่อยเลิศ อร่อยแซ่บ อร่อยอีหลี มามาทุกคน อืม ยอดมะระ แซ่บ ขมขม อืม อืม ใส่เห็ดขอนด้วยอ่อนๆ อืม อืม อร่อยเหลือเกิน ถูกใจ อืม เป็ดดอกใหญ่ๆ มันร้อนอ่ะ จะซดก็แบบยังร้อนเกิน หวาน ยอดมะระก็อ่อนมาก ขมอร่อย เข้ากันเลยกินกับห่อหมกไก่ มาเด้อทุกคนมาเด้อ จะหาว่าไม่เรียกนะอร่อย อืม อืม แกงหม้อใหญ่เหมือนกันนะเห็ดอืม อืม แซ่บหลาย บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอย่างเดียว เพราะมันแซ่บเหลือเกินอ่ะ อืม ห่อหมกไก่ เลิศตะแลนตันอร่อย ผักตรงผักติ้วผักแต้ว ใส่เข้าไป ใบแมงลงแมงลักอร่อยแซ่บเวอร์ อืม ผมผมอร่อย แซ่บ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  อืม กรุบกรุบกรุบ กินข้าวมากอร่อยก็ไม่ไหวน้ำหนักเริ่มขึ้น <laughs> อืม กินข้าวเปลืองมาก <laughs> คนเดียว กินเก่งอ่ะ มันหาไม่ได้สักบาทต่อวันมีแต่สามี กินวันละพันก็ไม่พอตัวเอง เบื่อเวลาทำคลิปวิดีโอเนี่ยแบบชอบแชทชอบพูดคุย ชอบส่งนู่นส่งนี่มาคนก็ อืม ไปค่ะทุกคน คำสุดท้าย คำสุดท้ายชิ้นใหญ่ๆหน่อย คำโตๆ พยายามจะไม่กินเยอะ หมดข้าวไปเป็นจานละ จานใหญ่ด้วยถึงสักคำ กระเพาะมันล้นแหละ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ